คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ช่องยายวันพาส่องเลข ได้นำตัวเลขมาแบ่งปัน ให้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้นำมาฝาก สามแบบ สามสไตล์ สามแอดคือเก่าคือเดิมค่ะ ขออนุญาต อ่าแอดแมงปอปีกบาง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลประนำน้องงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสองปีหกสี่ค่ะ สำหรับแอดแมงปอปีกบางปีกบาง เปลี่ยนชื่อให้เพิ่นสำหรับพี่น้องค่ะบ่ผิดบ่ถือขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แอดแมงปอปีกบางงวดที่แล้วนี่ก็เข้าเด้อค่ะสำหรับแอดแมงปอเข้าตรงๆด้วย สำหรับผลงานแอดแมงปอปีกบางนี่ก็บ่ ทำให้ผิดหวังค่ะพี่น้องค่ะ เคยเข้าสามตัวตรงมาแล้ว เข้าสามตัวโตดก็มีมาแล้ว เข้าสองตัวนี่ค่ะ เข้าบ่อย บ่อยที่สุดเลยค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เลยนำมาฝากมาตอนเพื่อนเพื่อนนำมาแบ่งปันค่ะพี่น้องค่ะ เก็บไว้พิจารณาเบิ่งนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแอดแมงปอปีกบางนี่ก็ ตัวเลขเพิ่นก็บ่หลายตัวดอกค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีอีกเจ้าหนึ่งค่ะ วันนี้นำมาสามเจ้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นของไทยรัฐ อันนี้งวดที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ งวดวันที่สิบเจ็ด งวดวันที่สิบเจ็ดกับเขาสามตัวเขาสองตัว คือเอางวดปัจจุบันมาฝากนำค่ะพี่น้องค่ะ เอางวด ที่ผ่านมาให้เบิ่งแล้วก็งวด นี่มาฝากค่ะพี่น้องค่ะ สองตัวเพิ่นก็มีสองแปด หกเจ็ด แล้วก็เจ็ดสอง สามตัวเพิ่นก็สองแปดเจ็ด หกเจ็ดสอง เลขอยู่ในตารางนี่ก็สิมีสองแปด หกเจ็ดสอง เอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทาง เอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับตัวเลขของ ไทยรัฐค่ะพี่น้องค่ะหวยไทยรัฐเลขไทยรัฐก็มีชื่อเสียงโด่งชื่อเสียงโด่งดังคือกันนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ยมื้อนี้คือลิ้นรั่วแท้เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นของแอดคมประทุมทอง งวดที่แล้วเนี่ยก็เขาทั้งล่างทั้งบนค่ะ ให้เด่นหนึ่ง กับเขาหนึ่งหาให้เด่นเก้ากับเขาเก้าหาเด้อค่ะ สำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดมกรา เอามาชมงวดวันที่หนึ่งเดือนสองปี หกสี่กันค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้เด่นเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็ให้เด่นสอง สองเจ็ด สองแปด สองเก้า เอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลประนำค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้เห็นได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ รวยรวยรวยทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ